อ่าเด็กๆ เรามาดูต่อกันเลยค่ะ ใบงาน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ข้อสามนะคะลูก ข้อสามนะคะ จากการสำรวจน้ำหนักของนักเรียนชั้นม หนึ่ง จำนวน สี่สิบ คนนะคะ ว้าว ข้อนี้ทำไมคะ จัดเต็มมาให้แล้วค่ะ เป็นแผนภาพ แผนภาพจุดมาให้เราเล็กน้อยนะคะ ซึ่งแผนภาพจุดนี้แสดงน้ำหนักของนักเรียนค่ะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ สามจุดหนึ่ง ก็ถามพิสัยค่ะ อ่า เจอคำใหม่นะคะ เอาปากกาขีดเส้นใต้ไว้ ห้าร้อย เส้นค่ะ ขีดผิดนะคะ ปราณี ห้าร้อย เส้นค่ะ อ่า พิสัย พิสัยคืออะไรคะ พิสัยก็คือข้อมูลมากสุดค่ะ คือ x mini maximum ลบด้วย x minimum นะคะ ภาษาไทยก็อะไรคะ ข้อมูลมากสุดลบด้วยข้อมูลอะไรคะ น้อยสุดจ้า และมากสุดของเราคืออะไรนะคะเนี่ยทำไมไม่เขียน ห้าสิบอะไรจ้า ห้าสิบห้าค่ะ ลบน้อยสุดจ้า น้อยสุดเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบสี่ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ คุณไม่ค่อยเขียนตรงเส้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเล็กเกินไปค่ะ เล็กๆปานีไม่ใหญ่ๆปานีชอบค่ะ สั่งให้ทบทวนแบบฝึกข้อใหญ่นะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ อ่าต่อด้วยอะไรคะ ลบกันได้เท่าไรจ๊ะ ห้าสิบห้าลบสามสิบสี่ มีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ด จ้า อ่า สรุปว่าพิสัยของเรามีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอะ พิสัยเกิดจากอะไรนะคะ พิสัยก็เกิดจากอะไรคะ ก็เกิดจาก x maximum อะไรเนี่ย x maximum ก็คือข้อมูลมากสุดลบ x minimum คือข้อมูลน้อยสุดนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ มากสุดลบน้อยสุดนะคะ เราเรียกเขาว่าพิสัยจ้า เราเรียกเขาว่าพิสัยจ้า อ่ะ ดูข้อสองสิคะ นักเรียนส่วนใหญ่มีน้ำหนักกี่กิโลกรัมค่ะ ส่วนใหญ่แบบนี้ก็คือความถี่สูงที่สุด แปลว่าข้อนี้เขาถามเราว่าน้ำหนักที่มันมีความถี่สูงสุดอ่ะ มันคือหนักกี่กิโลจ๊ะ อันนี้พี่สูงโด่งกับเขาเลย เท่าไหร่เนี่ยหายไป ระหว่าง สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด ก็คือ สี่สิบเจ็ด จ้า เพราะฉะนั้นนักเรียนที่มีน้ำหนัก นักเรียนส่วนใหญ่มีน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม มีจำนวนกี่คนคะ มีจำนวน one two three four five six อ่า กี่คนลูก six ค่ะ six คนนะคะต่อมาค่ะ นักเรียนที่มีน้ำหนักมากกว่า สี่สิบสี่ ค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่ามากกว่าสิจ้า ขีดทำไม อ้าว ขีดสิจ้า เพราะมีคนเคยทำผิดค่ะ ต้องเน้นต้องย้ำค่ะ มากกว่าจ้ะลูก มากกว่า สี่สิบสี่ รวม สี่สิบสี่ ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ แปลว่าทำไมคะ เราต้องนับสตาร์ทที่อะไรคะ สี่สิบห้า จ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ่า เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบเก้า เพราะฉะนั้น อุ้ย ตอบมีทั้งหมดกี่คนคะ สิบเก้า คนค่ะ ต่อค่ะ ข้อ สามจุดสี่ ค่ะ น้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบ จ้า น้อยกว่า สี่สิบ อ่า ขีดเส้นใต้เอาไว้ ห้าร้อย ล้านเส้นเลยจ้า น้อยกว่า สี่สิบ แปลว่าอะไรจ๊ะ รวม สี่สิบ ได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ห้ามรวม สี่สิบ จ้า พี่ต้องน้อยกว่า สี่สิบ นะจ๊ะ อ่า ปากกาพี่ไม่ล่องหน น้อยกว่า สี่สิบ ก็ สามสิบเก้า จ้า เท่าไรจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ นับน้อย นับยากมากเลย มีสี่ตัว ก็ทำไมคะ ก็ตอบอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ตอบ สี่ โอ้ ไม่ใช่นะคะ อันนี้มีสี่คนลูก ตอบสี่ไม่ได้นะ เพราะเขาถามว่าคิดเป็นร้อยละเท่าใดนะคะ เอ ร้อยละคิดอย่างไรนะ ร้อยละคิดอย่างไรคะ ร้อยละก็คือข้อ ร้อยละก็คือข้อมูลย่อยค่ะ ก็คือสี่ค่ะ หารด้วยข้อมูลทั้งหมดค่ะ กี่คนคะ ยี่สิบคนค่ะ โอ้ยนางนางเขียนทับเขาว่า คูณอะไรคะ คูณกับหนึ่งร้อยค่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดเลยค่ะ อันนี้ได้ห้านะคะ อันนี้ได้ห้าค่ะ ห้าคูณสิบเป็นเท่าไหร่คะ เป็นยี่สิบค่ะ สรุปข้อนี้ตอบร้อยละยี่สิบนะคะ โอเคไหมคะ อีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อนี้ตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามค่ะ ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่เขาบอกว่า จากการสอบถามจำนวนนักเรียน ยี่สิบ คน เกี่ยวกับเวลาซึ่งมีหน่วยเป็นนาทีที่ใช้ในการเดินทางมาโรงเรียนแล้ว พบว่า พบว่านี่นะคะ <laughs> เป็นแผนภาพจุดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือชื่อของเขาก็คือ เวลาในการเดินทางมาโรงเรียนมีหน่วยเป็นนาที อ่า สี่จุดหนึ่ง จ้า สี่จุดหนึ่ง ทำไมจ๊ะ พิสัยจ้า ภาษาชาวบ้านของเราฟังแล้วเข้าใจง่ายๆ พิสัยคืออะไรคะ ข้อมูลมากสุดลบด้วย ข้อมูลน้อยสุดจ้า แต่มากสุดพี่เป็นเท่าไรจ้า เจ็ดสิบจ้า ลบน้อยสุดเป็นเท่าไรจ้า สิบจ้า ได้เท่าไรจ้า หกสิบจ้า โอเคไหมคะ ต่อมาข้อสองค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่ อ่า เจอส่วนใหญ่ปุ๊บ แปลว่าทำไมคะ ความถี่สูงที่สุดค่ะ เขาบอกว่าแปลเป็นไทยนะคะ อีความถี่สูงที่สุดเนี่ย คือเวลากี่นาทีคะ นี่คะ พี่สูงโต่งเลยค่ะ กี่นาทีคะ สี่สิบ นาทีค่ะ พี่ก็ตอบว่า สี่สิบ นาที มีกี่คนคะ พี่นับค่ะ มี one two three four five อ่า มีไฟคนนะคะ มีห้าคน คิดเป็นร้อยละเท่าใด คิดเป็นร้อยละ อ่านออกไหมเนี่ย ร้อยละข้อมูลย่อย เปลี่ยนสีดีกว่า พี่ไม่ชอบสีแดงแล้ว พี่เปลี่ยนสี อ่า ร้อยละคือข้อมูลย่อยมีคนลูก มีห้าคนเนี่ยไง หาในข้อมูลทั้งหมดมีกี่คน ยี่สิบคนจ้า คูณอะไรจ้า หนึ่งร้อยสิจ้า ได้เท่าไรจ้า ตัดจ้า ได้ห้าจ้า ห้าห้าเป็นเท่าไรจ้า ยี่สิบห้าสิจ้า ข้อนี้เลยตอบเท่าไรคะ ร้อยละยี่สิบห้านะคะ พี่ขอกินที่ลงมาข้างล่างนิดนึง อ่ะ ข้อสุดท้ายจ้า นักเรียนที่เวลาเดินทางไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงกี่เนี่ย คือกี่นาทีคะ วงเล็บค่ะ หนึ่งชั่วโมงคือหกสิบนาทีค่ะ แปลว่าข้อนี้เขาถามเราว่า นักเรียนที่ใช้เวลาในการเดินทางเกินหกสิบนาทีจ้า อยู่นี่จ้า มีคนคะลูก สองคนค่ะ ข้อนี้ตอบตรงนี้นะคะ มีสองคน ถามต่ออีก คิดเป็นร้อยละจ้า โอ้โห พี่มาแล้ว ร้อยละ พี่ถนัดละ ทำแล้วสองค่า สองข้อแล้ว ร้อยละคือ ย่อยก็คือสอง ส่วนทั้งหมดมียี่สิบคนค่ะ คูณกับหนึ่งร้อยจ้ะพี่ ได้เท่าไรจ้า ได้ห้า ว้าว ได้เท่าไรจ้า ได้ห้าจ้า โอ้ สีเดียวกันเลยไม่เอา ห้าสองเป็นเท่าไรจ้า ห้าสองเท่ากับ ห้าสองเป็นสิบสิจ้า ตอบร้อยละสิบจ้า โอเคไหมคะ หนึ่งจุดหนึ่งของเรา สี่ข้อผ่านไป เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำถูกไหมเอ่ย